ทีนี้นะครับในบัญชี TrueMoney นะครับ ก็มีเงินในบัญชี TrueMoney Wallet นะครับ ในในในบัญชี TrueMoney Wallet มีเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับท่านผู้ชมมีในในบัญชี TrueMoney หนึ่งหมื่น บาทนะครับท่านผู้ชม วิธีการโอนเงินจาก TrueMoney Wallet นะครับ มีสองวิธีนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือคนทั่วไปนะ แบบใช้ธรรมดาก็คือคนทั่วไปจะโอนแบบ เอ่อการ โอนแบบเสียค่าธรรมเนียมคนคนพิเศษก็คือ โอนแบบ สแกนนะมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขั้นแรกเดี๋ยวผมจะอัดหน้าจอให้ดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมมันจะเป็นประมาณนี้เลย นะโอเคเดี๋ยวผมจะอัดหน้าจอให้ดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมไปดูเลยครับ อ่าที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือหน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับ อ่าตอนนี้ในบัญชี TrueMoney ของผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นสิบแปด บาทนะสิบห้าสตางค์นะครับ วิธีการโอนเงินจาก TrueMoney Wallet เข้าบัญชีธนาคารนะครับท่านผู้ชม ก็คือเดี๋ยวผมไปเอาเลขบัญชีมาก่อนนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคไหมครับ อันนี้ก็คือการโอนนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นประมาณนี้นะครับเลขบัญชีก็จะอยู่ตรงที่สมุดตรงนี้นะครับ ผมจะโอนเข้ากสิกรนะครับก็คือมันจะเป็นประมาณนี้เลย นะครับโอเคไหมอ่ะ เราก็กดเข้าไปที่คำว่า โอนรับเงินนะครับตรงนี้ อ่ะ โอนรับเงินนะครับ แล้วกดเข้าไปที่คำว่า มันจะมีคำว่าบัญชีธนาคารนะครับท่านผู้ชม ให้เราทำการกดแตะไปที่บัญชีธนาคารนะครับ แล้วกดเลือกธนาคารปลายทางนะท่านผู้ชมอ่ะ กดเลือกธนาคารปลายทางนะครับของผมเลือกเป็นกสิกรนะครับ อ่ะเลือกเป็นกสิกรนะครับ ใส่เลขที่บัญชีนะอ่ะ เราก็ใส่เลขที่บัญชีเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับขั้นต่ำก็คือหนึ่งบาทนะครับท่านผู้ชม อ่ะ จะลองโอนดูประมาณสัก ห้าพัน นะท่านผู้ชม แบบนี้ครับ กดโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเลยนะครับกดตกลงด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม กดโอนเข้าบัญชีธนาคารนะเขาจะบอกว่าเงินจะเข้า บัญชีผู้รับภายในสองชั่วโมง นะระหว่างมีค่าธรรมเนียมนะครับตีสองถึงห้าทุ่มนะ และมีค่าธรรมเนียมนะครับยี่สิบบาทต่อรายการ นะครับมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเคไหม อ่ะ กดตกลงเข้าไปครับ อ่า ตรงนี้นะครับจะมี ห้าพันยี่สิบ บาทนะครับท่านผู้ชมมันจะเป็นประมาณนี้เลย นะครับจากนั้นเราก็กดที่คำว่ายืนยันการโอนเงินนะครับ ใส่รหัสอีกครั้งหนึ่งใส่รหัส พิน True Money Wallet นะครับ เราก็ใส่เข้าไป นะ นะเขาให้สแกนใบหน้าด้วยนะครับท่านผู้ชม สแกนใบหน้าเข้าไปนะ เดี๋ยวผมสแกนใบหน้าก่อนนะ โอเค นะครับสแกนใบหน้าเรียบร้อยนะครับ อ่ะ บันทึกไปเสร็จซะหน่อย นะครับ เนี่ยโอนตอน สิบเอ็ดโมงสามนาทีนะครับเงินจะเข้ากี่โมงก็ไม่รู้เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ตรง คลิปให้นะท่านผู้ชม มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเคไหม อ่า จากนั้นนะครับ เรามาโอนแบบเอ่อการสแกน คิว อาร์ Code ทั่วไปนะครับที่คนเขาใช้กันนะครับโอเคไหม อ่ะ เราก็กดเข้าไปที่สแกนนะครับ อ่ะ จากนั้นเราก็ทำไงครับเราก็กดเข้าไปที่รูปภาพนะครับ รูปภาพเสร็จนะครับพอมาเสร็จให้เราทำการกดเข้าไปที่คำว่า รูปภาพ คิว อาร์ Code นะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินเข้าไป สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะ โอนไป สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ กดชำระเงิน นะครับ กดยืนยันการโอน นะครับ อ่า เนี่ยครับ เงินเข้ามาแล้วครับ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับโอเคไหม มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับ โอเคครับก็ลองไปใช้ดูนะครับโอเคครับสวัสดีครับ